ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นชุดสรุปเลขท้ายสองตัวรัฐบาลหรือว่าสองตัวล่างนะครับ งวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม ก็มีเลขทั้งหมดเก้าชุดนะครับในชุดนี้นะครับ มีสามหก สามห้า สามเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แปดหก แปดห้า แล้วก็แปดเจ็ดนะครับผม ส่วนเลขวิ่งนะครับวิ่งล่าง วิ่งล่างสามตัวนะครับผม วิ่งล่างผมให้เลขนะครับ ห้า หก หนึ่งนะครับผม นี่เป็นเลขวิ่งนะครับ ก็จะเน้นไปที่ชุด ที่มีห้าแล้วก็หกนะครับผมในงวดนี้นะครับ ก็มีชุดไหนบ้างก็มาดูกันนะครับผม ก็จะมีชุดสามหก สามห้านะครับ หนึ่งห้านะครับ แปดหก แปดห้านะครับ ก็มีห้าชุดนี้นะครับผม ห้าชุดนี้นะครับสามหก สามห้านะครับ หนึ่งห้า แปดหก แปดห้านะครับผม ในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ ไปกลับนะครับผมชุดนี้ไม่ใช่ชุดตรงนะครับก็ต้องบอกว่า ไปและกลับนะครับผม ก็ห้าชุดนะครับก็สามารถนำไป ซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่สิบหกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับผม ชุดนี้นะครับผมสูตรนี้นะครับผมเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วหกงวดนะครับผมก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาสถิติมาให้ดูกันนะครับผม ส่วนคลิปนี้จะเดินต่อไหมก็ต้องรอติดตามกันนะครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ สามหก สามห้า หนึ่งห้า แปดหก แล้วก็แปดห้านะครับผม จะมีติดมาในสองตัวรัฐบาลหรือว่าสองตัวล่างไหมนะครับต้องรอติดตามลุ้นพร้อมกันครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ